ก็มันเป็นเกมที่ยากนะครับวันนี้เพราะ มาเขามารับครับเราก็อึดอัดครับกว่าจะได้ประตูแรกก็ใช้เวลานานอยู่ครับแต่พอเราได้แล้วมันก็ทำให้ให้ง่ายขึ้นครับ ก็ <laughs> ประตูชัยก็ เป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับที่พาทีมคว้าสามแต้มได้ ก็ต้องชมเพื่อนร่วมทีมด้วยครับที่วันนี้ช่วยกันสู้ได้ดีครับครับผมเราต้อง ต้องต้องปรับเรื่องแบบพละกำลังหน่อยครับเพราะช่วงช่วงท้ายเกมเราเหมือนแบบ แผ่วตลอดครับ ก็จะจะพยายาม ช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ อยากฝากแฟนบอลทุกคนนะครับมาช่วยกันส่งเสียงเชียร์ครับเพราะนักเตะทุกคนต้องการแรงใจกำลังใจจากจากพวกท่านครับ